สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินอาหารอีสานง่ายๆ แซ่บๆ อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดลาบสุกหั่นซอยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีได้เนื้อขาลายมาเคิ่งกิโลครับพี่น้อง ก็เลยสิพามาเฮ็ดลาบสุกหั่นซอยกินแซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ ข้างกระทะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีหั่นเนื้อไว้เรียบร้อย ก็เอาลงมาใส่เลยนะครับพี่น้องเนาะ ตอนน้ำเดือดๆ นะครับพี่น้อง คนให้เนื้อมันสุกนะครับพี่น้องครับ คนเนื้อเริ่มสุกแน่แล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่มักเหนียวก็เอาให้มันสุกๆ แดงๆ แน่จักหน่อยจั่งแซ่บนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ปิดไฟนะครับพี่น้อง สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมี บ่เอาน้ำที่ต้มออกนะครับพี่น้องเนาะ มันจั่งสิได้ความหอมความนัวของเนื้อนะครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วเฮาก็ปิดไฟเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเริ่มปรุงกันนะครับเนาะ พี่น้องครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ครับพี่น้อง ก็สิมีพริกป่นนะครับ ความเผ็ดตามมักนะครับพี่น้องเนาะ ใส่พริกป่นลงไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปรุงไปตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง คั่วใหม่ๆ หอมๆ เนาะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามไปด้วยผงนัวครับพี่น้อง ผงชูรสเนาะครับเนาะ นัวๆ แหน่จักหน่อยจักช้อนหนึ่งเต็มๆ พูนๆ นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยเกลือนะพี่น้อง ใส่เกลือไปแล้วก็ต้องตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้องครับ ปิดท้ายเครื่องปรุงนะครับพี่น้อง ด้วยความขมแหน่จักหน่อย นั่นก็คือใส่ดีสำเร็จรูปนะครับพี่น้องเนาะ จักเคิ่งทัพพีนะครับพี่น้องครับ ใส่หลายๆ กว่านั้นเดี๋ยวมันสิขมเกินไปนะครับ มันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้อง ลาบสุกมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีบ่ใส่เพี้ยนะครับ ใส่เป็นถุง ใส่เป็นดีสำเร็จนะพี่น้องเนาะ นะครับ ปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็เอาผักมาใส่เด้อพี่น้องนะครับ ผักนั่นนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิมีง่ายๆ เลยพี่น้อง ก็สิมีผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนะครับนะ แล้วก็ตามไปด้วยต้นผักชีหอม ต้นหอมนะครับพี่น้อง แล้วก็ผักสะระแหน่นะครับเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหัวหอมแดงหั่นซอยนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ผักเบิดๆ แล้วนะครับ เฮาก็คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ พี่น้อง เบิ่งหน้าตาในกระทะนะครับ เป็นตากินตาแซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้อง ลาบสุกหั่นซอยสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ มื้อนี้พามาเฮ็ดแนวกินง่ายๆ เลยครับพี่น้องครับ อาหารแนวมักของพ่อบ้านหุ่นหมีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปเทใส่จานเบิ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาบสุกหั่นซอย สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม